สวัสดีครับ หมูทดลองครับ วันนี้วันที่ 18 เมษายนนะครับ มี 2 เรื่องที่จะบอกครับ เรื่องที่ 1 นะครับ พรุ่งนี้นะครับ ผมจะเดินทางไปอยุธยาตั้งแต่เช้านะครับ อาจจะกลับมาตอนเย็นนะครับ คิดว่ามันอาจจะไม่ทันอัปโหลดวิดีโอของพรุ่งนี้นะครับ ผมก็เลยถ่ายทำวันนี้นะครับผม ส่วนเรื่องที่ 2 นะครับ ตอนนี้ผมมาถ่ายทำอยู่ในห้องน้ำนะครับ ห้องไม่ใช่ห้องน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำนะครับผม <laughs> เป็นไงบ้างครับ เสียงก้องก้องไหมครับผมเตเนว มีดโกนนี้นะครับ ด้ามนะครับผมซื้อตอน ปี 2008 นะครับ อันนี้ปี 2016 แล้วนะครับผม ด้ามเนี่ยผมใช้มา 8 ปีแล้วนะครับผม ส่วนใบมีดเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะสัก 2 ปี 3 ปีได้แล้วมั้งครับ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ก็คือด้ามนี้นะครับ มันนานมาแล้ว ก็เลยจะทิ้งนะครับผม แปว อันนี้ซื้อมาใหม่ครับ พอดีจริงๆแล้วต้องรีวิวตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมลืมนะครับผม พอดีผมไปซื้อนะครับ มันลดราคาอยู่น่าจะไม่แน่ใจนะครับ 299 หรือ 289 นะครับ เอ้ยไม่ใช่ 288 หรือ 228 นะครับ ราคามันลดอยู่พอดี ผมก็เลยเอาไว้เปลี่ยนดีกว่าอันใหม่ Gillette Fusion นะครับ Pro Grip เหรอครับ Glide Power นะครับ อ่านไม่ออกนะครับ เห็นบอกว่ามันเป็น flexible นะครับผมลองใช้แล้วครับเมื่อเช้าผมเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม นี่ครับตัวมันนะครับ อันนี้คือ ตัวเคสมันนะครับผม flexible นะครับ เห็นไหมครับ flexible มากนะครับ แล้วก็อันเก่าใบมีดมีอยู่แค่ 2 อันมั้ง อันนี้ใบมีดมีอยู่ น่าจะมี 4 อัน ไม่พอนะครับ ในเนี้ย ครับมันเขียนว่ามีฐานอยู่นี่นะครับ มันจะมีสวิตช์อยู่นะครับ พอกดปุ๊บ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ มันจะดังวืดนะครับ มันจะสั่นๆอยู่นะ แล้วมีแสงด้วยนะครับ เท่มาก เท่มาก แต่ผมบอกตรงๆเลยว่าผมโกนมาแล้วนะครับ ไม่แตกต่างอะไรครับ <laughs> แต่ก็ดีครับ ใช้ดีครับ มันลื่นครับ มันลื่น มันลื่น แล้วก็มันออกได้ดีไหมก็ ไม่นะครับ ก็เท่าเดิม แต่ว่ามันนิ่มครับ มันนิ่มนะครับ ไม่รู้สึกว่ามันโกนอยู่อะครับ ตอนนี้ลดราคาอยู่นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นราคานะครับผม ไม่ใช่ขึ้นราคา ต้องปรับไปเป็นเหมือนเดิมสิครับ ตอนนี้ลดอยู่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าซูเปอร์อื่นเขาจะลดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าซูเปอร์ที่ผมไปนะครับ แถวแถวสุขุมวิทนะครับ กำลังลดอยู่นะครับ วันนี้มาแนะนำ Gillette Fusion Pro Glide Power ครับผม อ่านไม่ออกเหมือนเดิม ไว้เจอกัน พรุ่งนี้ผมไปอยุธยาเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอมานะครับแล้วก็มะรืนนี้จะอัพเกี่ยวกับอยุธยานะครับว่าทำไมผมถึงต้องไปอยุธยานะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย ถ้าดูใน Facebook นะครับจะมีปุ่มสีแดงอยู่แถวๆนี้ครับเขียนว่า subscribe นะครับเล็กๆนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมกดเพื่อที่จะมาติดตามผลงานของหมูทดลองนะครับถ้าดู YouTube อยู่นะครับก็จะมีปุ่มนะครับข้างๆไอคอนของหมูนะครับหมูทดลองนะครับตรงนี้ครับจะมีสีแดงๆนะครับ subscribe อยู่นะครับผมถ้าสนใจก็ ช่วย follow ด้วยนะครับ